น้องไม่ขายแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ขายแล้วค่ะ
อะไรทั้งหมดนี่อบได้ทอดได้ย่างได้ทำอะไรก็ได้
ใช่ ได้ค่ะ
กินได้ไหม
สำหรับพ่อค้าที่ขายงานวัด กินได้ กินได้ค่ะพี่แจ๊ค
คิดนาน โอ้ไปเลยฮะไปเลยฮะเอาครับวับวับวับเฮ้ยอิสรามานาเฮ นี่ไม่ใช่หนังอินเดีย อันนี้ไส้กรอกอีสาน หอม อร่อย อันนี้เท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20ถุงละ20ใช่ไหมปกติขายกัน
ค่ะ แล้วแต่คนจะสั่ง
อ๋อ แล้วจะสั่ง
สั่ง 20 30ค่ะ
ค่ะขอบคุณอันนี้รับตังค์
ไม่ต้องทอนใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทอนค่ะได้แม่ นี่เลย หอมมาก ได้กินนี่ ไส้กรอกอีสานด้วยเล็กๆเนี่ย หอมหอม ผัดกับพริก ทีเด็ดมากอันนี้อร่อยมากเลยทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองค่ะ
อยู่แถวนี้ครับ
ใช่ค่ะ อยู่หมู่บ้านนิสาชนค่ะ เข้าไปในซอย
อ๋อแต่อันนี้อร่อยมากเลยค่ะประเด็นคืออันนี้ก็ใช้ขิงดองด้วย
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้คือเจ๋งนะครับอันนี้คือความหอมมากทำเอง
ค่ะ
ขายเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้เจ๋งเลย
ใช่
ดูที่บ้านได้ไหม
ดูได้ค่ะ
วันหนึ่งขายดีไหม
15-20 โลได้ค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่น้อยนะ อันนี้ขายลูกละ
2 บาทจ้า
2 บาท อันนี้คืออะไร
ไส้หวานจ้ะ ไว้ยำ ไส้กรอกเรามีทุกแบบ
ยำยังไงครับ มีกี่แบบอ่ะบอกพี่
มีไส้หวาน ไส้อั่ว ไส้กรอกหม่ำ
หม่ำไส้กรอกอีสานคุณออส
ค่ะ
ขายปลีกขายส่งรู้จักไม่ทำมานานแล้วเนี่ย
ค่ะทำมานานแล้ว
แล้วคุณนะ ออสเหรอ
ใช่ค่ะน้าออส
อยู่ไหมคะ
อยู่จ้า
อยู่นะพี่เข้าไปบ้านได้เนอะ
ได้ค่ะ
พี่ไม่โดนตีหัวใช่ไหม
<laughs> ไม่โดนแน่นอน
เพราะพี่จะซ้อนมอเตอร์ไซค์น้องเข้าไป
ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ได้ไปงั้นลุยเลยฮะ ไปรู้จักกับการทำไส้กรอกอีสานคุณออสกันดีกว่า ให้น้องเขาขายแล้วเหรอน้องไม่ขายแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ขายแล้วค่ะ
อะไร แถวนี้วิวดีมากครับแล้วเราก็มาถึงโอ้ยนี่ไงถึงแล้วโอเคขอบคุณมากครับฟิล์มนะครับแต่ปากซอยมานี่ก็ไม่ไกลมากนะฮะหลังอาจจะโอเคฮะ มาถึงสถานที่ผลิตเลย ใหญ่โตครับเข้าไปดูเลยดีกว่าไปมานะ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองคนเจ้าของแนะนำตัวหน่อยฮะคนแรก
ชื่อออสครับ
คุณออส
คุณออสไส้กรอกอีสานครับ
ไส้กรอกอีสานอันนั้นเป็น
พูดง่ายๆคือเมีย
โอเคจบ ระหว่างนี้มาดูเรื่องไส้กรอกกันเลยอันนี้ทำไส้กรอกเขาเรียกว่าไส้กรอกอะไรฮะ
ไส้กรอกอีสานค่ะ
ไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกมันมีหลายแบบไหม
มีหลายแบบครับ
มีหลายแบบค่ะ
จริงเหรอเฮ้ยผมไม่เคยคิดว่าไส้กรอกอีสานจะมีหลายแบบเรารู้โอเคผมจะรู้อย่างมากแค่ว่าไส้กรอกเปรี้ยวกับไม่เปรี้ยว
ครับ
เอางี้ดีกว่าเรามาคุยเรื่องไส้กรอกอีสานกันหน่อยนะเริ่มที่ใครดีคุณออสเนาะได้ครับมาผมคุยคุณออสเลยอันนี้แบบว่าใช้ตัวเนื้อสัตว์อะไรครับ
เป็นหมูครับเป็น
เป็นหมูไส้กรอกอีสานเมื่อกี้บอกมีหลายแบบผมบังเอิญผมเหลือบไปเห็นตรงนู้นหน่อยที่เห็นอยู่ตากตรงเนี้ยผมไม่เห็นมันซ้ำกันเลย
อันนั้นจะเป็นวุ้นเส้นแบบทอดครับ
ไล่ระดับครับตั้งแต่สุดนู่นเลย
อันนี้คือหมูวุ้นเส้นค่ะเป็นหมูข้าวแล้วก็อันนี้เป็นวุ้นเส้นหมูวุ้นเส้นยาวเลยค่ะ
ครับ ครับอันนี้ทอดนะฮะทอดกับ
ใช่ค่ะ
ทอด
ย่าง
แบบย่างอ่ะแบบทอดอันนี้หมูล้วนใช่ค่ะอบได้ย่างได้เหมือนกัน
ครับ เหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้คือหมูวุ้นเส้นลูกเล็ก
ครับ
แล้วก็ทอดได้ย่างได้อบได้เหมือนกัน
ทั้งหมดนี้อบได้ทอดได้ย่างได้ทำอะไรก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
กินได้ไหม
สำหรับพ่อค้าที่ขายงานวัด กินได้ กินได้ค่ะพี่ตั๊กกินนะ
คิดนาน สรุปแล้วทำอะไรก็ได้นะครับ
ทำอะไรก็ได้ค่ะ
อันนี้มีให้เลือกแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบค่ะ
ประเด็นคือ มันมีหลายอย่างนี้
หลายอย่างหลายแบบ
อันนี้เปิดโลกผมนะผมเองก็ไม่เคยรู้ว่ามีหลายแบบขนาดนี้
ใช่ แล้ว ก็จะเป็นตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง
มีไงฮะ
อีกสูตรหนึ่ง
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้สูตรดั้งเดิม
สูตรดั้งเดิมเป็นแบบ
สูตรดั้งเดิมนี่ที่สั่งเยอะที่สุดก็คือตัวนี้
สูตรต้นตำรับ
ต้นตำรับคืออะไรอ่ะอธิบายออส
สูตรนี้จะถึงเครื่องไม่ต้องไปใส่น้ำจิ้มไม่ต้องอะไรคือกินถึงเครื่องของเขาเลยครับ
ลงตัวเลย
ถึงเครื่องเลยกิน
ครับผม
ใช่
ปั๊บปุ๊บไม่ต้องพูดถึงพริกไม่
ใช่ครับ
ถึงรสถึงเครื่องใช่
ต้องพูดถึงผัก
ยิ่งทิ้งไว้อีกวันหนึ่งอร่อย
มันจะเปรี้ยวไหม
อ่ะ ใช่ค่ะ
เปรี้ยวอร่อยยิ่งขึ้น
อันนี้เปรี้ยว
ใช่
สองคืนดีไหม
สองคืนยิ่งอร่อยเลย
สองคืนก็เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากแล้วเห็นว่ามีหลายอย่างแล้วนะ
นี่ ใช่ใช่ค่ะ
ครับผม
ทำมากี่ปีแล้ว
สูตรต้นตำรับ
เต็มที่ก็อยู่15 ปี
15 ปีเลยเหรอ
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอ้
ทำรอบแรกก็หยุดไป
ตั้งแต่ หยุด
ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแล้วมาทำใหม่ก็จะได้7
ลูกชาย
ปี
เล็ก
อ่ะเพิ่งเริ่มแบบว่าตั้งหลักได้
เริ่มครับผมตั้ง
ๆใช่
7 ปี
หลักได้
ตั้งแต่
ได้ยินมาว่าคุณเริ่มจากศูนย์
ลูกค้าผม
เริ่มจากศูนย์
ใช่ครับ
2 คน
ทั้งสองคน
ช่วยกันคิด
สู้ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แล้วมาถึงคิดว่าทำไส้กรอก
ผมตกงานมาลูกชายว่า
พ่อไม่ทำไมไม่ทำงาน
พ่อ ลองหาทำไมไม่ทำงานลองหาอย่างอื่นทำดู
ลูกชายคนนี้เขาบอกว่าพ่อหนูขอตังค์หน่อยไม่มีตังค์เลยพ่อไม่ออกไปทำงานล่ะเขาถามเงี้ย
อืม อ่า อ๋อ
ตั้งแต่โน่นมาเขาก็เลยแบบเปลี่ยน
เพราะลูกขอตังค์เนี่ยเหรอ
ใช่อ่ะลูกขอตังค์
เปลี่ยน เลยนิสัยเลย
ใช่
เอาไปเพราะว่าเขามีที่มาที่ไปนะเริ่มจากศูนย์นะ
ใช่ค่ะ เริ่มจากศูนย์ไม่มีอะไร
แต่ประเด็นคือสูตรพวกนี้เราปรับของเรามาเรื่อย
ใช่ปรับเปลี่ยน
ปรับปรุง
มันเป็นสูตรของ
มาเรื่อย
มาเลย
เราแล้ว
ใช่มันเป็นสูตรของเรา
คิดเองเลยนะฮะ
คิดเองแล้วก็คิดค้นเองด้วยแบบนี้แบบนี้ต้องออกมาอย่างเงี้ยลูกค้าชอบอย่างนี้อย่างเงี้ยกะทิ
ปรับเอง อ๋อ ทำไมประเด็นคือเขามาแล้ว15 ปี เพิ่งได้7 ปีนะ
ใช่ค่ะ
ที่คิดว่าตั้งหลักได้
ครับผม
ใช่
วันนี้เรามาหาเขาเพราะว่าเรื่องราวเหล่านี้ด้วยและที่สำคัญคือเรารู้มาว่าของเขาอร่อยแล้วอร่อยยังไงเอาดูต่อฮะมาอันนี้ไหนๆก็ทำอยู่ขออนุญาตดูเลยนะ
ครับ
ดูเลยใช่ไหมใช่
ขออนุญาตดูเลยนะครับส่วนผสมมีอะไรบ้าง
หมู
คอหมู
สามชั้นค่ะคอหมู
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
ใช่
แล้วก็หมูแดง
ใช่
หมูแดง
ครับผม
หมูแดง
อ๋อมีหลายส่วนนะฮะบดรวม
ครับผมใส่
ใช่
กันแล้วก็ใส่เกลือ
เกลือ
ใส่เกลือ
เลยฮะ
ครับผม
ลงเลยค่ะ
เอาละนี่คือการต้องนวดใช่ไหมครับ
ต้อง
ใช่ต้อง
อันนี้สาธิตแล้วนะ
นวดครับ
อ่า
ปกติเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องไหม
อยู่นี่ก็ใช้เครื่องครับ
ใช้เครื่อง
ใช้เครื่องกันนะฮะ
อันนี้
เพราะ
แต่เมื่อ
สาธิต
เดี๋ยวนี
ก่อนก็ใช้มืออย่างนี้แหละ
ใช่
้มือไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหวเนอะ
ใช่อันนี้คือ
อันนี้ผงปรุงรสใช่ไหมฮ
เครื่อง
อ่า
ะโอเค
ผม
ผง
เครื่องปรุงต่างๆครับผงปรุงรสนะครับ
อืม
อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับ
ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมบด
โอ้ อันนี้เขาบอกกระเทียมทำให้รสชาติมันเข้มข้น
ใช่
หอม
หอม
จริงๆตัวทำให้เปรี้ยวคืออะไรครับ
นี่แหละ
ตัวทำให้เปรี้ยวข้าว
ข้าวใช่ไหม
กับกระเทียมนะครับ
ครับสองอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผมข้าวกระเทียมแล้วอุณหภูมิก็ได้เลย
สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
นั้นแปลว่าทำไส้กรอกอีสานเนี่ย ต้องทำตอนอุณหภูมิห้องหมายถึงว่าปกติอย่างนี้แหละ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำในห้องแอร์นะ
ไม่ค่ะ
ห้องแอร์
ทำกลางแดดได้ไหม
ร้อนครับ
เหรอ อืม
โอเคครับอันนี้อะไรครับพริกไทยครับ
พริก
พริก
ผมบางไว้ก่อน
ไทย
ไทยโรย
พริกไทยอ๋อครับ อันนี้เขาใช้พริกไทยดำด้วยเนาะ
แล้วแต่เราชอบ
พริกไทยดำมันถ้าขาวมันจะออกฉุนๆ
อ๋อ
ถ้าดำมันก็คือต้องเลือกยี่ห้อด้วยนะ
ต้องเลือกยี่ห้อด้วยนะนี่เขาลองมาหมดแล้ว
ก็มีข้าว
แล้วเคยใช้
ข้าว
10 กว่าปีที่ผ่านมาลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะ
ลอง
วิชาชีพเขาเยอะมาก นี่มาเจอช่วงโควิดพี่ตั๊ก
นี่
โควิดนี่ไม่กี่ปีนะฮะ
ใช่แต่เพิ่งมาดีตอนโควิดนะคะ
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ
เรากลายเป็นที่รู้จักตอนโควิดเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมก็ถึงรู้จักตอนโควิดครับ
บางคนตกงานมา หัวอกเดียวกันเราก็ให้เขาไปขาย
เออ
มีใช่เอาไปขายไปด้วยพี่
พออีกวันก็เอาทุนมาให้เราเขาก็กำไรไปก็
ใช่
เราให้ทุนเขาด้วย
ใช่เขาไม่มีอุปกรณ์เราก็ช่วยเขา
ใช่โอมีอุปกรณ์ ใช่
เออ
อ่ะก็เลยใช่
เราใส่ด้วยนะครับตอนนี้
อันนี้ซอส
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
อันนี้เป็นซอสแดงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้สีสวยเลย
ต้องเลือกลูกที่สุกนะครับลูกที่สุก
เอาสิ
มีวุ้นเส้น
มะเขือเทศ
ถ้า ลูกขาวนี่ไม่สุก
โอเค
ค่ะเดี๋ยวมันจะออกมันจะออกสีสัน
ใส่แค่นี้นะฮะออกสีสัน
เป็นสีธรรมชาติครับ
ไม่มีสีค่ะเป็นสีธรรมชาติ
ออกสีธรรมชาติ
ใช่แล้ว
นวดนานแค่ไหนครับ
ประมาณสัก5 นาที
พัก5 นาทีนะครับก็ไม่เยอะนะครับโอ
ครับ
มันเข้า
เค โอ้โหนวดสวยสวยมากสวยมากสีสวยมากมันนวลเข้ากันดีแล้วนะฮะอันนี้ใส่ตามลงไปคือ
ใส่ วุ้นเส้นครับ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นแล้วนะครับ
อ่า
โอเค
บางคนก็ใส่ข้าวให้น้อยหน่อย
รวม บางคนก็สั่งให้วุ้นเส้นเยอะๆหน่อย
ครับ
บางคนเนี่ย
อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแต่
ใส่วุ้นเส้นเยอะ
ใช่แล้วจะ
เจ้า
บางคนก็อย่าใส่วุ้นเส้นได้ไหม
เจ้า อ่า
เนาะอย่างนี้ด้วย
บางมีค่ะมี
ก็มี
ก็แสดงว่าเลือกได้นะครับถ้าคุณเป็นลูกค้า
เลือกได้ระบุได้
คุณสามารถเลือกได้
เลือกได้
บอกแล้วนี่เขาทำหลายแบบ
แต่ว่าส่วนมากก็เป็นสูตรรวมอย่างนี้ดีกว่าก็
มีหลายแบบ
นะ
คือทำสำเร็จออกมาแบบนี้สามส่วนใช่
ก็จะมีผสมอยู่นิดหน่อย
ครับผม
หมูข้าววุ้นเส้นรวม
ครบเลย
เงี้ยใช่อ่ะ
ซึ่งอันนี้คลาสสิกของเขา
อ่าใช่
ถือว่าเป็น signature เขานี่ลายเซ็นของเขาเลยนะทุกวันนี้เราทำไส้กรอกอีสานเขาเรียกเรามีชื่อไหม
สามอย่าง อ่า ไส้กรอกอีสานคุณออส
มีครับ
คุณออสเลย
ใช่ค่ะคุณออส
ครับผม
ใช้ชื่อนี้เลยนะฮะ
ใช่ชื่อนี้เลย
ใช่ครับ
ไส้กรอกอีสานคุณออส
ใช่
มีคนลูกค้าถามว่าทำแล้วกินไหมรับประทานไหมเราก็บอกกิน
หัวใจหลักนะคนทำเองถ้าไม่กินเองแล้วใครจะเชื่อว่าคุณทำแล้วอร่อย
อืม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้นวดเสร็จแล้วทำไงต่อฮะ
เข้าเครื่อง
ก็เอาเข้าเครื่องกรอกออกมา
เข้าเครื่อง ยัดไส้
ใช่
ใช่ยัดออกมา
เข้าเครื่องเมื่อก่อนมีเครื่องไหม
ใช่
เมื่อก่อนไม่มีเครื่องครับ
ไม่มีเครื่องค่ะ
ยัดมือ
นั่นสิแล้วยัดยังไง
ยัดมือ
ใช้กระบอกยัด
กรอกไส้เข้าไป
ใช่กรอกไส้เข้าไปยัด
แล้วก็เอามือยัดเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เข้าไป
แล้วอันนี้คือ
ไส้หมูแท้นี่
อันนี้คือไส้หมูแท้ครับความอร่อยจริงๆอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ไส้แท้มันจะนุ่มครับไม่
อร่อยก็คือไส้แท้
ฮะ
จะนุ่ม
จะนุ่ม
นี่เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
ไปไหนต่อครับเข้
เข้าไปเข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง
าเครื่องเลยมาเข้าเครื่องครับขอดูหน่อยฮะ นะครับสู่ขั้นตอนการกรอกไส้อันนี้เทไปเรียบร้อยแล้วฮะเครื่องอันนี้ไส้จริงนะฮะ
ไส้หมูแท้ค่ะ
ไส้หมูแท้ๆยาวกี่กิโลฮะ
ประมาณว่าโอ้ย
<laughs> ยาวกี่เมตรผมถามเลย แล้วแต่ไส้นะฮะ
แล้วแต่ไส้มา
แล้วแต่นะฮะอันนี้ก็แปลว่าต้องคอยโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่
มาแล้วครับไวเลยครับปุ๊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 บเลย หมดแล้ว โอ
นี่สุด
้นี่คือไส้หนึ่งนะฮะคือถ้าเป็นไส้เทียมมันจะยาวมากเลยนี่คือใช่ถ้าไส้แท้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะไส้เทียม ใช่
นี่คือความอร่อยมันต้องพิถีพิถันแบบนี้นี่คือไส้แท้ๆ
ใช่
มาครับ ไม่เท่ากันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะต้องเสมอกันต้องไล่
ต้องเลี้ยงน้ำหนักเลยนะฮะมือนะฮะ เนี่ยมันแบบว่ามันเขาต้องเปลี่ยนตลอดเวลาเนาะนี่ยังไม่มัดนะนี่ยังไม่กรอกเฉยๆนะฮะไอ้มัดนี่ยิ่งยากครับอีกเนาะ
ยังไม่มัดใช่ มองดูเหมือนง่ายแต่ยากใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จค่ะ
มาครับดูสวยงามนะฮะแล้วต้องไปต่อที่เครื่องมัดเลยฮะ
เครื่องมัดเลยค่ะนี่
มาเครื่องมัดนี่เขามีเครื่องมัดมาถึงขั้นตอนสำคัญครับการมัดเขาบอกมัดยากเอาครับนี่คือเครื่องมัดใช่ไหมฮะ
นี่ เครื่องมัดค่ะ
ปกติเมื่อก่อน
ใช้มัดมือ
พี่ใช้มัดมือ
ใช่
ตอนนี้ใช้มัดหมี่
ใช้มัดเครื่อง
ออกมา <laughs> ที่เห็นอยู่นี่ฮะอันนี้
นะคะ ใช่เส้นได้
เขาบอกว่าอันนี้เป็นสำหรับอาหารนะครับ
สำหรับอาหารค่ะ
สำหรับอาหารเลย
เฉพาะอาหาร
เฉพาะอาหาร
ครับอันนี้ไปเอาที่ตกปลาของใครมาใช้ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่ <laughs> เหมือนนะโอเคเชิญเลยครับ
นี
โอ้ไป่เลยฮะไปเลยฮะเอาครับวับ
นี่
วับวับเว้ยเว้ย โอ้
มันจะเป็นระดับของมัน
ครับถึงตรงนี้ปั๊บเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้แล้วไปไหนต่อฮะ
เอาไปล้าง
ก็เอาไปล้าง
เอาไปล้างน้ำธรรมดาเนี่ยเหรอ
ใช่ ล้างน้ำธรรมดาค่ะ
ต้องล้างน้ำด้วยนะ
ใช่ค่ะ
หลังจากล้างน้ำอันนี้ต้องล้างไหมฮะ
ยังไม่ล้าง
อ๋อเพราะว่าไปทั้งหมดเลย
ใช่
ใช่
ไปล้างหมดเลย
ต้อง
เอาไปล้างหมดเลย
นี่นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันเหรอ
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ต้องมัดก่อน
ไม่เกี่ยว
อ๋อต้องมัดก่อนอันนี้ที่มัดแล้วอันที่มัดไปล้าง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ล้างแล้วทำไงต่อฮะ
แล้วก็ไปตาก
ตาก
ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มา
ตากให้แห้ง
ตากขึ้นตาก
อย่างที่เห็นนี่
ครับผม
อย่างที่เห็นเลย
อ๋อโอเคนี่คือกระบวนการสุดท้ายก่อนเอาไปย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับไป ล้างโหลด
ล้างเลย
อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ
ครับผมสะอาดแล้วครับ
โหนี่ครับสะอาดนะครับดูใสกิ๊กเลยนะฮะอันนี้
สะอาด ล้างแล้วค่ะ อืม
ทำไงต่อครับผึ่งใช่ไหม
ก็
ผึ่ง
เอาผึ่งเลยต้องตาก
พึ่งลมครับ
ผึ่งตากเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ตากอย่างนี้เลยนะ
ตาก
อืม
จะเห็นว่าอันนี้ตากไว้นานแล้วชัดเจนนะฮะ มีเส้นเล็กเส้นน้อยนะเส้นสั้นเส้นยาว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วแต่หมูมา
แล้วแต่ไส้นะเพราะว่าไส้แท้เป็นอย่างนี้แหละ
ไส้มา อืม
บางทีมันขาดเราก็ต้อง
ครับธรรมดาฮะให้รู้ว่าไส้มันแท้
แตกเราก็ต้อง ไส้แท้ดูไม่ยากครับถ้าเราไปตาก
น่ะ
แมงวัน
จะตอม
แมลงวัน
อ๋อ
เราล้างเสร็จอะแมลงวันจะไม่เกาะ
แมลงวัน
ใช่เพราะความสะอาด
เพราะที่ดูมาเนี่ยตรงเนี้ยแมงวันเราเปิดพัดลมไล่นะครับแต่ตรงเนี้ยไม่มีแมงวันเลย
ไม่มีใช่ค่ะเพราะว่าเราล้างสะอาด
เพราะเราล้างสะอาดแล้ว อันนี้เครื่องพิสูจน์นะฮะเห็นเลยนะครับว่าตรงเนี้ยไม่มีแมลงวันมาวุ่นวายด้วยเลยล้างสะอาดจริงๆนะครับ
ใช่ เพื่อความสะอาดต้องล้างก่อนคนกินก็จะอร่อยด้วย
อันนี้ไว้ใจได้เอ้าผมดีใจฮะได้มาเห็นวิธีการทำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไว้ใจได้ ใช่
แบบนี้ครับสะอาดเพราะว่าบางคนก็พูดกันเยอะนะอู้ไส้กรอกอีสานมันไม่สะอาดหรอกมัน
ใช่ บางคนบอกว่า
อ่าใช่
นั่นมัน
ไม่
ใช่
นี่
สะอาด
อ่า
ที่สำคัญตั้งแต่ดูกระบวนการมาเนี่ยไม่มีสารที่เป็นแบบว่าทำให้สีชมพูไม่มีเลยนะไอ้พวกฟอสเฟตไม่มีนะครับ
ใช่ไม่มี ใช่ไม่มี
อันนี้เรายืนยันได้เราก็จะเห็นมีแต่เครื่องปรุงที่แบบว่าเอ้ยก็โอเคเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้เสร็จจากนี้ปุ๊บเราจะไปย่างเลยใช่ไหม
ครับผม
พอแห้ง
ย่างแล้วกินได้ที่ผมชิมไปนะที่ผมชิมไปแล้วคืออร่อยครับหอมแต่ประเด็นคือปกติทำอะไรกินฮะถ้าต่อยอดแบบว่าแทนที่จะย่าง
อ่า
ย่างเสร็จแล้วก็ยำใส่ขิงครับ
ไส้กรอกอีสาน ไปกินเลยดีกว่าอยากรู้ครับ
โอเค
ไปย่างเลย
อ่า
อิสรามานาเฮ นี่ไม่ใช่หนังอินเดีย อันนี้ไส้กรอกอีสาน
ไส้กรอกอีสานเด้อจ้า
ไส้กรอกอีสาน
แซ่บแซ่บ
ครับมาดูเลยครับมาต่อยอดกันด้วยเมนูอะไรฮะ
อ่า ยำค่ะ
ยำ
ไส้กรอกลูกนะ
อันนี้มันมาใหม่เลยนะเป็นไส้หวานเนาะ
ใช่ค่ะ
มันต่างกับไส้กรอกธรรมดาไง
ก็จะมีรสหวานหน่อยนึงแล้ว
อ๋อรสหวานหนึ่ง
มีความหวาน
ก็เป็นสีแดง
อ๋อสีแดงดูหนังกรอบๆนี่นะยำทำเลยครับ
เสีย ลุย
อันนี้ไส้กรอกที่ย่างแล้วนะฮะ
ย่างแล้วตัดวิธีการตัดด้วย
ตัด วิธีการตัด อันนี้จะเห็นว่าไม่มีตัวเอ็นแล้วไหมฮะ
ใช่ก็ไม่มีอันตราย
ตัวได้ขอโทษเรียกได้นะฮะ
ยาก
เขาทิ้งได้เลยนะฮะไม่มีการกินได้เข้าไป
ทิ้งได้ไม่มีกินได้
ได้นี่ก็เป็น food เน้นๆนะครับคือเป็นแบบสำหรับ food grade คือสำหรับการทำอาหาร
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายนะครับนี่
ไม่ไหม้ครับไม่ไหม้
ไม่
ไม่
ยังเป็นเส้นออกมาเป็นเส้นเลย
ไม่ ไหม้แต่ไส้กรอก
โอเค เขาย่างได้แห้งดีนะฮะ
ได้
มันมี
ถ้ายำ
ทริคการย่างไหม
บางคนก็ชอบฉ่ำบางคนก็
บางคนก็ชอบเกรียม
อ๋อเหรอ
บางคนก็ชอบแบบ
ครับผม
ฉ่ำบ้างเกรียมบ้าง
ฉ่ำๆใช่
ใช่ครับ
แล้วแต่ชอบนะ
สั่งได้เลย
แล้วแต่
เวลาไปสั่งก็บอกไงเฮ้ยขอเกรียมๆครับ
ขอเกรียมๆค่ะ
ครับผม
อันนี้หั่นครึ่งเลยนะฮะ
ใช่
อยากให้มันเข้าเนื้อใช่ไหม
ใช่
แต่สังเกตนะไส้กรอกคือนี่ย่างกันนั้นไม่มีแตกเลยนะ
แต่ไม่มีแตกสวยทุกลูก
สวยเลยฮะไม่มีแตกคือเขาตากไว้ดีเขาผึ่งลมแห้งเรียบร้อยเลยนะฮะ
ใช่
เอาละครับแล้วเริ่มยำนะฮะ แตะน้ำตาลเล็กน้อยไปแล้วครับ
อ่า
หวานน้อยหวานมาก
หวานน้อยเอาหวานกำลังดี
อ่า
หวานในใจอ่ะเอาแบบนั้นอ่ะ
พริก
ผม
ขิง
<laughs> ตอนนี้กำกับอยู่ข้างหลัง
ขิงขิงครับ
อ่ะ
น้ำ
น้ำตาล
ขิง
มะนา
น้ำมะนาวนะ
ว น้ำมะนาวแล้วแต่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยวไง
เปรี้ยว
เอาแซ่บๆนะ
บางคนเอาแบบสั่งง่วงนอนน้ำปลาลงไป
อันนี้เหยาะได้เลย
น้ำปลาต้อง
นี่เลยเหยาะนี่เลยฮะโอเค
อ่า
แจมเลย
แซ่บเลยค่ะใส่หน่อยนึงจะได้ไม่เค็ม จัดจัด
จัดจานหน่อยอันนี้ผักแก้มเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
จัดจานนะ ใช่
มีลูกค้าสั่งอย่างนี้ที่ร้านไหม
มี
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้เลยฮะเฮ้ยยำไส้กรอกหน่อยพี่
ใช่ค่ะทำ ใช่
แล้วขายยังไงนะ
ขายก็คือคิดตามขนาดของมันเลยลูก2 บาทนี่แหละ
ลูก2 บาทเหมือนกันครับ
อ๋อคิดตามราคาลูกนี่ยังไงล่ะให้รู้บ้าง
ใช่
อันนี้เขาไม่ต้องมีผักชงผักชีนะฮะอย่างนี้ได้เลยนะเสร็จเลยนะฮะ
ไม่มีค่ะไม่มี
บางคนก็ใส่ผักชี
ผักชีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่นะฮะแต่อันนี้เสร็จแล้วนะฮะ
แล้วแต่ก็ได้ใช่ค่ะ
นี่ดูรายการเรามีสโมกมาด้วยใช่ไหมขอบคุณครับ
พี่ตั๊กชิมเลยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟเลยนะฮะอันนี้ย้ำอีกทีเมนูชื่อว่า
ใช่ค่ะ ยำไส้กรอกอีสาน
แซ่บ
แซ่บหลาย
แซ่บ
นี่
อร่อยถึงรสถึงเครื่อง
เอาละผมขออนุญาตชิมเลยนะเมื่อกี้ผมก็ชิมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยำแบบนี้มีทั้งขิงทั้งพริกเลยนะ
ใช่
น่ะทำเป็นบาร์บีคิวงี้เลย
เดี๋ยวลึก
หอมอ่ะพอมีกลิ่นมะนาวเนี่ยมันรู้สึกสดชื่นนะ ก็แปลกดีนะ
เป็นกับแก้มมากับแก้ม
หอม
อืม
อร่อย
ๆ
คือกินยังไงก็อร่อยเนาะ
ใช่
รสชาติดีมากครับหอมมากอันนั้นมีแบบหวานนะอันนั้นก็ยำได้ใช่ไหมฮะ
ยำได้
ยำได้ค่ะ
เหมือนกันเลยเขาบอกคนชอบเหมือนกัน
ใช่
มันจะออกหวานๆหน่อย
ใช่
ผมจะบอกว่าไส้กรอกอันเนี้ย
ไส้กรอกมีหลาย
หลายแบบ
หลายแบบ
ใช่หลายแบบ
แต่อันเนี้ยที่มาชิมมาเนี่ยเพราะว่า พอมาชิมแล้วเนี่ยจะบอกว่าสิ่งที่ผมชอบเลยนะฮะของคุณออสเนี่ย คือความหอม อร่อยย่างนะหอม แบบเปรี้ยวนี่ก็จะแบบถูกใจหลายคนเลย
ใช่
ใช่
แต่เขามีสองแบบนะแบบเปรี้ยวก็มี
ใช่
ไม่เปรี้ยวก็มี
ค่ะ
ถ้าคุณชอบแบบไหนคุณสั่งเขาเลยดีกว่า
ค่ะ
ขายที่ไหนบ้างครับตอนนี้
มีขายอยู่เขตอ้อมน้อยแล้วก็นครปฐมครับผม
อ่า
โทรศัพท์สั่งได้ไหม
สั่งได้
สั่งได้ครับ
สั่งได้เดี๋ยวนี้เขาส่งแล้วนะฮะส่งได้ใช่ไหม
ค่ะ ส่งวันเดียวทั่วไทย
ส่งได้
ทั่วไทยด้วยเอาสิบอกเบอร์โทรศัพท์
ใช่ค่ะ 089-453-5307 จ้า
ไส้กรอกอีสานไส้กรอกไร้สารสุดยอดต้องสูตรคุณออสที่อยากให้คุณได้รู้จักวันนี้คุณต้องลองแนะนำไว้นะครับฝากไว้ในอ้อมใจอยากให้คุณทดลองกันว่าอร่อยจริงหรือไม่อย่างที่เราพากันมานี้ในถึงพริกถึงขิงวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สละเวลาให้เรามาเยี่ยมนะครับและโอกาสหน้าเจอกันใหม่อย่าลืมนะครับวันศุกร์1 ทุ่มตรงถึงพริกถึงขิง แนะนำติชมใน Facebook มีครับทีมงานทุกคนรออยู่อยากให้เรามาเจออะไรแบบนี้ของดีๆของเด็ดๆของใหม่ๆคนที่เขาตั้งใจทำให้คุณกินมีอีกครับนี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีงามครับเพราะว่าเขาบรรจงทำทุกอย่างให้เป็นของอร่อยได้ถึงปากของคุณแล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนและสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกัน
ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง